สวัสดีครับ ผมอาจารย์โอเทพพยากรณ์รูนนะครับ คืนวันนี้ก็วันที่ 15 แล้วนะ พรุ่งนี้ก็ถึงคราวที่เราจะมีโชคลาภกันแล้วนะ เข้ามาแล้วสวัสดีทักทายกันได้เลยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วสวัสดีทักทายกันได้เลย วันนี้อาจารย์จะมี3ช่วงนะ ช่วงแรกจะเกี่ยวกับดวงเรื่องการงานประจำวันพรุ่งนี้ ช่วงที่2เป็นดวงโชคลาภนะครับ แล้วก็ช่วงที่3จะปล่อยให้ ถามดวงมาได้เลย เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์เลยนะจ๊ะ วันนี้ขอ เปิดแนะนำตัวนะครับ อาจารย์เรียกเขาว่าน้อง พลายแก้วนะครับ น้องพลายแก้วนะครับ จะมาให้โชคลาภในวันนี้นะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ได้เลยนะครับ อาจารย์จะเสี่ยงโชคกับ ลูกเต๋านะครับ ลูกเล็กๆ จะเขย่าลงไปในกล่องนี้นะ เพนทาเคิล จะได้มีโชคมีลาภนะครับ เดี๋ยวคอยให้คนเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะดูดวงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานก่อนนะ คอยคนเข้ามาสักครู่ดูดวงเรื่องงานก่อนนะ แต่ละราศี โอเค งานวันพรุ่งนี้ของชาวราศีเมษนะครับ เป็นเกโบนะครับ ตัวอักษรเกโบ หมายถึงว่าจะมีการตกลงเจรจาทำงานไปด้วยดีนะครับ มีคู่หูทำงานที่ดีนะครับ งานเนี่ยไม่ว่าจะทำสัญญาใดๆก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับสำหรับคนที่สมัครงานก็ถือว่าผ่านเกณฑ์จะได้รับเข้าทำงานนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะไปสมัครงานได้เลย ราศีต่อไปนะครับ ราศีพฤษภครับ อันนี้หนักนิดนึงนะครับ งานเหนื่อยอาจจะต้อง เดินทางออกไปนอกบริษัทหรือว่านอกบ้านนะครับ หาอะไรเข้ามา ทำนะ ต้องทำงานนอกบ้านอ่ะ เหนื่อยนิดนึงสำหรับคนที่กำลังหางานใหม่ๆเนี่ยครับ ก็หาหลายๆที่นิดนึงนะครับ จะได้นะครับ ราศีต่อไปนะ ราศีมิถุน อาจารย์เร็วนิดนึงนะ เพราะว่ามี3ช่วงนะ เดี๋ยวต้องให้โชคลาภด้วยนะ ผ่าน น้องพลายแก้วนะครับ แนะนำตัวนิดนึงนะ นี่น้องพลายแก้วนะครับ จะมาให้โชคลาภวันนี้นะ ใครมีบุญมีวาสนาก็ ลองดูกันนะ ลองขอเลย ราศีต่อไปนะครับ ราศีมิถุนครับ เรื่องการงาน ขึ้นเบออกนะครับ ตัวนี้กลับหัวนะ ในกล้องมันจะกลับด้านนะครับทุกคน ตัวเบออกก็คือตัว B นะ กลับหัวแสดงว่ากำลังจะมีปัญหากับผู้หญิงนะครับ ต้องให้ระมัดระวังผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ สำหรับคนที่สมัครงานนะครับ มีเกณฑ์ว่าถ้าทำงานกับผู้หญิงยังไม่ค่อยถูกชะตานะ ให้ ลองสมัครกับผู้ชายดู หางานใหม่ที่มีผู้ชายแนะนำไปหรือหัวหน้างานเป็นผู้ชายนะครับ จะดีกว่านะครับ ราศีต่อไปนะครับเรื่องงานวันพรุ่งนี้นะครับ ราศีกรกฎ ขึ้นตัวนี้นะครับ อาจิสนะครับดีมากๆนะงานกำลังสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีได้ผลตอบแทนดีมาก คือรวยคือเฮงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมากๆสมัครงานก็จะได้งานที่ดีที่จะมีฐานะมั่นคงก้าวหน้าต่อไปมีเงินเยอะๆอะไรเงี้ยครับ ดีมากๆครับ ราศีต่อไปนะครับ ราศีต่อไป ราศีสิงห์ นะครับ ขึ้นเกโบเหมือนกันเนาะก็แสดงว่ามีการทำสัญญาการทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยครับการร่วมลงทุนนะครับ เนี่ยคือว่าดีนะครับสำหรับคนที่สมัครงานก็มีเกณฑ์ได้งานนะครับ ราศีต่อไปนะครับ เมื่อกี้ราศีสิงห์ไปหรือยังราศีสิงห์นะครับไปแล้ว ต่อไปราศีกันนะครับ ขึ้นตัวยีบาร์อันนี้ออกแนวจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับระวังความผิดพลาดในเวลาทำงานนะครับ อาจจะต้องแก้โปรเจกต์ใหม่หรือแก้เนื้องานใหม่อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ต้องทำงานแบบใช้กำลังหรือออกไปข้างนอกก็ระวังอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยนิดนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังสมัครงานวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ว่าจะไม่ได้นะครับทุกคนระมัดระวังนะ ราศีต่อไปนะครับราศีตุล เรื่องการงานนะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาทั้ง9ท่านด้วยนะครับตอนนี้ดูเรื่องการงานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโชคลาภนะเดี๋ยวจะขอจากน้อง พลายแก้วนะครับ ราศีตุลขึ้นตัวเพย์ออฟกับหัวนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะระวังเรื่องเกี่ยวกับความมีลับลมคมใน ตื้นลึกหนาบางในองค์กรในที่ทำงานของคุณระวังเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายในเวลาทำงานนะครับเอกสารอะไรก็ต้องระมัดระวังเรื่องกฎหมายนะครับ มีเกณฑ์ไม่ดีนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ สายเทาหรือว่าธุรกิจสายขาวก็ตามมีเกณฑ์จะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดพลาดนะครับต้องระวังให้ดีนะครับถ้ากำลังจะสมัครเข้างานก็ดูเอกสารสัญญาให้ดีครับมีอาจจะเราเสียเปรียบนะครับต้องระมัดระวังนะครับ ราศีต่อไปนะครับราศีพิจิกนะครับ เรื่องงานวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ดีนะครับขึ้นตัวลาคุชนะครับแสดงว่างานกำลังไปได้อย่างราบรื่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือสะดวกสบายในเวลาทำงานมากเลยสมัครงานก็คือผ่านฉลุยนะผ่านฉลุยแต่บางทีงานที่เรากะว่าจะได้อาจจะไม่ได้จะไปได้งานที่ มันไม่ได้ตั้งใจที่เราสมัครหลายๆแห่งนะลาคุช ราศีต่อไปครับราศีธนูนะครับชาวราศีธนูงานวันพรุ่งนี้ ขึ้นตัวฟุนโจนะอันนี้ต้องเผาๆการที่เราเที่ยวเล่นช้อปปิ้งพักผ่อนจะเยอะไม่ค่อยทำงานอย่างเงี้ยครับ สังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำให้เสียการเสียงานนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่กำลังสมัครงานเนาะ อาจจะแบบว่ายังติดเที่ยวติดเล่นไปนิดนึงหรือว่า ดูบุคลิกภาพของเราอ่ะยังไม่ค่อยจะเข้ากับคนในองค์กรสักเท่าไหร่ก็จะไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องนี้นะครับ โอเค ราศีต่อไปนะครับ ราศี มังกรนะครับ ชาวราศีมังกรนี่งานก้าวหน้ามากเลยทีเดียว ตัวนี้คือตัวซูบิลูนะครับ คืองานกำลังเหมือนว่าเจิดจ้าโดดเด่น นะครับ ได้รับมอบหมายอะไรก็ผลงานก็จะออกมาดีนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคนที่สมัครงานก็คือว่าจะมีความโดดเด่นเหนือผู้อื่น สอบเข้าแข่งขันทำงานอะไรก็คือจะสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับ ราศีต่อไปครับ ชาวราศีกุม งานวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เหนื่อยนิดนึงนะครับ ก็คือตัวมนัส คืออาจจะต้องมีงานที่ ยกงานมาให้เราทำคนเดียวนะ ต้องเสียสละเรื่องเวลาทำงานนิดนึงนะ แล้วก็สำหรับงานที่เกี่ยวกับ เราสมัครงานเข้าเกี่ยวกับงานที่เป็นพวกสังคมสงเคราะห์หรืองานที่ต้องช่วยเหลือผู้อื่นอะไรเงี้ย ดี มีเกณฑ์ว่าจะติดงานนะครับ สมัครผ่านนะครับ คน ราศีสุดท้ายนะครับ ชาวราศีมีน เรื่องงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ขึ้นตัวเจลาครับ ก็คืองานไปได้เรื่อยๆครับ ถ้าตั้งใจทำงานผลงานก็จะออกมาดี แต่ถ้าเรา ไม่ตั้งใจเท่าไหร่ งานก็ออกมาแย่นะครับ ตามแต่พฤติกรรมที่เราตั้งใจทำงานเลยนะ ส่วนงานที่ต้องหวังผลค่อยๆทำไปเรื่อยๆเหมือนพวกงานเกษตรกรรมอย่างเงี้ย ถือว่าดี ทำอาหารอย่างเงี้ยครับ ที่ต้องใช้ฝีมือใช้เวลาในการทำเงี้ย ถือว่าดีนะครับ สมัครงานก็ประมาณงานพวกนี้เลยนะครับ เอาละโอเค ช่วงที่1จบไปแล้วนะ สำหรับงานในวันพรุ่งนี้ของทั้ง12ราศีนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย ใครยังไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรเนาะ ค่อยมาย้อนดูนะ เดี๋ยวเราจะให้น้อง พลายแก้วนะครับ น้องพลายแก้ว คนนี้คือน้องพลายแก้วนะครับ น้องกุมารของเรานะ อายุมากแล้วนะ มีประสบการณ์เยอะ คิดว่า เขาต้องให้โชคลาภกับลูกเพจทุกคนได้แน่นอนเลย นะ100 กว่าปีแล้วนะครับทุกคน100 กว่าปีแล้วอาจารย์ บูชาเขามาใหม่นะครับ สวัสดีทักทายกันได้เลยนะครับ สวัสดีทั้ง6ท่านนะครับ แต่ก่อนที่จะดูเลขมงคล ในวันพรุ่งนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ จะได้ บอกบุญให้คนอื่นด้วยนะทุกคน จะให้เลขแล้วนะ เดี๋ยวจะดูก่อนว่าแต่ละปีนักกษัตริย์ใครจะมีโชคลาภอย่างไรบ้างในวันพรุ่งนี้วันที่ 16 นะครับ ที่เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะ เรามาดูนักกษัตริย์แรกนะครับ ปีชวดนะครับ จะมีโชคลาภวันนี้วันพรุ่งนี้ไหมนะครับ ขึ้นตัวเฟฮูนี่ดีมากเลยอะ ดีมากเลย คือจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสมีโชคลาภสูงมากนะครับ อันนี้ปีชวดนะครับ อาจารย์ไม่ทวนนะ ปีชวด ใครไม่ทัน ย้อนฟังคลิป <laughs> ทีหลังเลยนะครับ อันนี้ปีชวดมีโชคมีลาภนะครับ ปีต่อไปนะครับ โชคลาภของ ปีฉลูครับคนที่เกิดปีฉลู ขึ้นลากุสครับกลับหัวนะครับ คือถ้ามีโชคก็โชคกับทางน้ำหรือว่าโชคที่มาจาก สายพญานาคเนี่ยได้ นะ แต่ว่ากลับหัวหมายความว่าต้องคิดดีๆนิดนึงจับเลขดีนิดนึงเสี่ยงก็เสี่ยงสัก ครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยเต็มที่นะมันจะเสียนะมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับทุกคน โอเคต่อไปนะครับคนที่เกิด ปีขานครับ โชคลาภของคนที่เกิดปีขานนะครับ อันนี้หนักเหนื่อยมากนะครับแสดงว่าจะต้องพลิกแพลงนะ จะต้องวิ่งสักนิดนึงนะ อาจจะไม่ออกตรงไปตรงมาไอ้เลขที่เราได้มา จับให้ดีๆนะออกกำลังนิดนึงออกกำลังกายนิดนึงนะครับ อันนี้ชาวราศีชาวขานนะครับปีขาน ต่อไปนะครับปีเถาะนะครับโชคลาภของคนที่เกิดปีเถาะครับวันพรุ่งนี้ อันนี้เฟฮูกับหัวไม่ดีครับการเงินมันกลับหัว หนักใจทีเดียวแสดงว่าเสี่ยงโชคเราจะไม่ได้โชคได้ลาภทุกคน นะปีเถาะนะครับต่อไป ปีมะโรงครับ ปีมะโรงที่คุณเคนัสนะครับแต่ว่ากลับหัวนะครับทุกคน แต่ว่าจะหมายถึงว่า เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคนที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอาวุธนะครับหรือเป็นนักรบนะหรือกษัตริย์นักรบอันเนี้ยก็จะมีเกณฑ์แต่ว่าเป็นตัวกลับหัวนะแสดงว่าต้องเลือกดีๆ ยังไม่เด่นนะ50-50นะไม่ชัวร์นะครับ โอเค ปีต่อไปครับ ปีมะเสงครับคนที่เกิดปีมะเสงโชคลาภเหมือนพรุ่งนี้นะครับ ตัวเจลาครับอันนี้ต้องไปชนบท นะไปชนบทท้องทุ่งไร่นาอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราได้ไปกับวัดที่อยู่ชนบทหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ไกลๆอย่างเงี้ยอยู่ในแหล่งธรรมชาติเงี้ย มีโอกาสมีโชคมีลาภถ้าเราได้เลขมาอะไรเงี้ยหรือว่าไปขอมาเงี้ยมีโอกาสได้ครับแต่เขาไม่ให้เล่นมากนะทุกคน เพราะว่ามันแล้วแต่บุญแต่กรรมด้วยนะตัวอักษรตัวนี้จะหมายถึงอย่างนั้นนะครับทุกคน โอเค ปีมะเสงไปแล้วต่อไป คนที่เกิดปีมะเมียนะครับโชคลาภในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ขึ้นตัว นี้ก็คือเหนื่อยเหมือนกันนะคือตัว U นะครับถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็เหนื่อยยากเล่นก็ต้องแบบว่า อย่าเล่นเยอะแต่มีโอกาสได้นะเล็กน้อยนะครับ นะอย่าเสี่ยงเยอะนะครับ คนต่อไปนะครับ คนที่เกิดปี มะแม่นะ มะเมียมะแม่นะครับมะแม่นี่เกโบเกโบต้องได้โชคลาภมาจากคนที่ สนิทกันอย่างเช่นแฟนอย่างเงี้ยครับ ได้เลขมาจากแฟนนะครับ คนรักอย่างเงี้ยครับหรือว่าหุ้นส่วนอย่างเงี้ยดี เนาะเลขจะได้มาจากคนที่ใกล้ชิดนะครับ มีเกณฑ์ได้โชคลาภนะครับแต่ว่าเลขจะไม่ใช่เลขเราเนาะ ต้องดูเลขจากคนอื่นนะ คนต่อไปนะครับ คนที่เกิดปี วอกนะครับข้ามปีไหนไปหรือเปล่านะทวนเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะงงๆอันนี้ก็คือตัวเจลาเหมือนกันต้องไปตามชนบทตามธรรมชาติเนาะ เข้าในป่าในเขาลำเนาไพรถ้าเราไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามหรืออะไรก็ตามที่เป็นธรรมชาติอ่ะ ดูเป็นป่าๆหน่อยเนี่ยก็แสดงว่า มีโอกาสมีโชคมีลาภนะ โอเคไหมแต่ว่าอย่าเล่นเยอะนะนี่จะหมายถึงว่า ขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับกรรมด้วยนะโอเค ปีต่อไปนะครับปีระกาครับโชคลาภในวันพรุ่งนี้ของคนที่เกิดปีระกา อันนี้ไม่ดีนะครับตัวอันชิสกับหัวครับ มีแต่โดนกินมีแต่โดนเสียนะครับอันนี้ยกเว้นนะครับชาวราศีนี้ไม่มีโชคที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้คือตัวถ้าเสี่ยงโชคหรือว่าไม่มีโชคที่สุดนะอับโชคนะครับ สำหรับคนเกิดปีละกาเนาะ ปีละกา ต่อไปปีจอนะครับ มีจอครับโชคลาภ ตัวนี้คือตัวชอนะครับชอหรือเทอริซัสนะครับอันนี้ต้องขอจากเด็กนะถ้าใครมีลูกลองขอเลขจากลูกๆดู เด็กกำลังอ้อแออ้อแอลองถามดูว่าเลขอะไรดีอย่างเงี้ย ก็จะได้มาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ มีอายุเด็กๆอ่ะดูเป็นเด็กๆอย่างเช่นเนี่ยน้องพายแก้วเนี่ยกุมารอย่างเงี้ยครับหรือว่าใครมีบูชาไข่อยู่ก็ได้นะ เด็กเหมือนกันอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับลองขอดูนะครับ สุดท้ายนะครับคนที่เกิด ปีกุลนะครับโชคลาภในวันพรุ่งนี้นะครับ ในอักษรตัวอิงอันนี้ต้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะสายขาวอันนี้ก็จะมีโชคมีลาภนะครับ นะเลขก็ต้องมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าอะไรอย่างนี้นะครับโอเคผ่านไปแล้วนะสำหรับทั้ง12ปีนักกษัตริย์นะโชคลาภนะ อันที่จะมีเว้นจริงๆก็จะเป็นปีละกานะครับนอกนั้นก็ บางราศีก็มีมากราศีก็มีน้อยลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับ เอาละ พร้อมหรือยังสำหรับเลขมงคลในวันพรุ่งนี้ คนเข้ามาน้อยมากเลยอ่ะ ฝากแชร์หน่อยนะ แต่อาจารย์เชื่อว่าน้องเขาเลือกอ่ะ ใครจะมีโชคมีบุญวาสนาจริงๆถึงจะได้มาฟังนะ องค์เนี้ย มีพลังเยอะ ศักดิ์สิทธิ์นะ100 กว่าปี ของหลวงปู่แย้มนะครับทุกคน ไปลองเสิร์ชดู อาจารย์มีลูกเต๋าอยู่3ลูกนะครับ ลูกเต๋าจะมีเลขตั้งแต่แต้มตั้งแต่1ถึง6นะ3ลูก3ลูกก็มี3เลขใช่ไหม แต่อาจารย์จะให้4เลขก็คือเอา4ตัวเนี่ย3ตัวเอา3เลข3ตัวจากลูกเต๋า3ลูกเนี่ยครับสีทองตัวนี้นะ มาบวกกัน บวกกันไปเรื่อยๆจนได้เลขอะไรเป็นตัวเดียว นะ ก็เป็นเลขนั้นอีกตัวหนึ่งนะทุกคนก็ไปจับกันเอาเองนะแล้วแต่บุญภาวาสนา คือโชคลาภอ่ะมันก็ต้องแล้วแต่คนเลือกด้วยนะ ว่าแต่ว่าจะมีดวงด้วยนะ <laughs> ลองเสี่ยงดูแล้วลูกเต๋านะครับมันจะไม่มีเลขศูนย์ทุกคนต้องระวังเลขศูนย์ไว้นิดนึงนะครับ ลองดูเลขศูนย์ไว้ได้นะครับ พร้อมหรือยังครับอธิษฐานขอพรจากน้องพายแก้วนะครับ ขอให้ลูกเพจทุกคนที่เข้ามามีโชคมีลาภใครมีบุญวาสนากับน้องพลายแก้วก็ขอให้ได้โชคได้ลาภทุกคนบุญกุศลที่ทำมาของทุกคนที่ได้ขอเรื่องโชคลาภขอให้สำลิดผลเดี๋ยวนี้นะครับโอเคการจะใส่ในกล่องเพนทัเคิลแล้วนะรูปเหรียญนี่นะครับ จะได้มีโชคมีลาภ แล้วก็เขย่านะครับ โอเคขอให้น้องให้โชคทุกคนนะครับ เรามาดูนะว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะครับทุกคน ปึ๊บ อันนี้นะ เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมเอ่ย ทุกคนเห็นไหมสวัสดีทั้ง8ท่าน9ท่านเลยนะครับ เลขอะไรนะ มีเลข6นะครับเลข4นะครับเลข2นะครับเห็นไหมชัดไหมลูกเล็กเป็นไหม เห็นหรือเปล่า หมายเลขที่ออกนะครับ <laughs> เลข6นะครับเลข4นะครับเลข2นะเหมือนแม่หมอเคซี่ไม่มีผิดเลยนะครับ เลขเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ใครเข้ามาฟังน่าจะโอเคนะก็เป็น เขาอยู่บ้านเดียวกันมานะครับ อยู่บ้านเดียวกันมานะครับบูชากันมาคนละองค์กันนะครับ เขาก็ให้เลขเดียวกันเลยครับเลข6เลข4เลข2นะครับ6บวก4บวก2เท่าไหร่ทุกคน บวกซิ ได้12ใช่ไหม12ก็คือ1กับ2บวกกันได้เป็น3นะครับ แล้วก็ระวังเลข0นะทุกคน สรุปนะ เลขมงคล ของวันพรุ่งนี้นะครับวันที่16มีนาคม2564นะครับ เสี่ยงทายด้วยลูกเต๋านะครับ ใช้อำนาจบารมีของน้องพลายแก้วนะครับ เลขที่ออกคือ6 4 2 3ครับ ระวังเลข0นะครับ6 4 2 3ระวังเลข0เอาไปกลับด้านเอาเองนะทุกคนอาจารย์เขียนให้แล้วนะ แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับ6 4 2 3นะครับระวังเลข0นะครับ น้องไผ่แก้วนะครับโดยอาจารย์โอเทพพยากรณ์รูนนะครับ ได้หรือยังเอ่ยแคปนะ นับ1ถึง10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะทุกคนมาแล้วนะ มาแล้วนะ โอเค